มีคนไปล้างมะ ประแจมันมันนั่นมะ
เขามอบให้เราหรือเปล่า
ไม่รู้สิ อย่างอย่างข้างบนอย่างเงี้ย ใครไออย่างอย่างสารยาที่ว่าเขาทำเบี่ยงทำเบี่ยงใช้บ่อยๆอ่ะอันนั้นใครไปล้าง
เมื่อก่อนนู้นใช่ไหมหรือยังไง
ที่ตอนพี่อยู่อ่ะ ธานีไปล้างหรือว่า
อ้าวก็ที่สถานีอะดิ
ธานีไปล้างใช่ไหม
อ่า
ฝั่งใครฝั่งมันหรือว่าไงด้านเหนือกับด้านใต้อย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็เหมือน เมืองของเมืองของบางตาลอยู่ดิโอ้โห
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าห้ารับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีหลังสวนค่ะ
ผมถามไอ้นี่ดีกว่าไอ้ไอ้หนองประดุกอะล้างประแจกี่วันเสร็จ
ผมอยู่นี่แม่งวันเว้นวันอะทำวันเว้นวันทำวันเว้นวัน
แล้วดูแล้วแล้วดูไอ้ของใหม่อะ
ขบวนรถเที่ยวนี้มาออกจากสถานีบ้านโป่งแล้วจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีบางปะคด
เบอร์เก้าเบอร์แปดเบอร์เจ็ด
โพธาราม
สี่เบอร์อะ
เจ็ดเสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
สี่เบอร์วันเว้นวันยังโดนยังยังโดนบ่นเลยหายังโดนว่าเลยหาว่าไม่ทำ
แล้วดูแล้วดูของทางคู่ว่ากี่ตัว
เออ
ของของ ของสถานีอื่นเขามีเบี่ยงทิศตัวเดียวอันนี้มีเบี่ยงเบี่ยงทิศสองตัว
อ่า ปวดหัวบอกเลย
แล้วดูมันทำรางตันมาถึงนั่นน่ะ
รางตันเดี๋ยว เขาจะเอาไว้ไอ้สี่แปดหกไปเก็บมั้งตอนช่วง
อืม
ช่วงสี่แปดหกวิ่งปกติแล้วก็ทำรางรางสามอะไรรางรางสาม
อ๋อ
ตามมาก็ตาม